เปิดวาร์ปกรมหลวงโยธาทิพย์ในพรหมลิขิต ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเข้มข้นตั้งแต่ออนแอร์เพียงตอนแรกสำหรับละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องพรหมลิขิตภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสและงานนี้ก็ทำให้นักแสดงหลายๆคนแจ้งเกิดไปตามๆกันเลยทีเดียวแม้ว่าบางคนนั้นจะออกมานิดเดียวแต่คนดูก็จำหน้าได้อย่างพระอัครมเหสีฝ่ายขวากรมหลวงโยธาทิพย์เป็นพระราชคณิษฐาในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โผล่มาแค่แป๊บเดียวไม่มีบทพูดแต่ก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับสาวสวยคนนี้ได้รับบทเป็นกรมหลวงโยธาทิพย์ในชีวิตจริงเธอมีชื่อว่าเจ ภัทชางามพิสุทธิ์ เป็นอดีตนางเอกละครพื้นบ้านของช่องเจ็ดที่โด่งดังเรื่องยอพระกลิ่นและสังทองฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อีกทั้งยังเคยผ่านเวทีประกวด Miss Teen Thailand เมื่อปี สองพันสิบสอง ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบแปด ปีหากใครอยากติดตามความสวยของเธอก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram เจ ซี กันได้เลย บอกเลยว่าชีวิตจริงของเธอนั้นสวยแซ่บเซ็กซี่ไม่เบาเลยนะเนี่ย